บ่ายเที่ยงกลางคืนสารพัดที่จะทำ เงินทองจับจ่ายใช้สอยเหมือนทางโลก ไม่เคารพพระพุทธเจ้าบ้างเลย มีพระสูตรไหนบ้างที่พระพุทธเจ้าจับเงินจับทอง มีพระสูตรไหนบ้าง ก็อยากจะเห็น ทำไมจึงพากันประมาทแท้ เทศออกมาได้ยังไง ประมาทหลักธรรมหลักวินัยได้ยังไง ประมาทพระพุทธเจ้าได้ยังไง มีเหรือพระพุทธเจ้าจับจ่ายใช้เงินใช้ทอง ตัดเกพระอานนท์ในพระสูตรก็มีนี่ เห็นไหมอานนท์อสรพิษ ไอ้พวกเรามันบ้ากันนะ ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐก็เสื่อมไปเสื่อมไป ยิ่งพระองค์ในหลวงร.9เสด็จสู่สวรรคาลัย ความโศกเศร้าโศกาของพวกเราที่เป็นชาวพุทธมีมากแต่ดีสำหรับพวกเปรตพวกผี พระก็ตาม ศพนิกรของพระองค์ก็ตาม อุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ผู้ที่ไม่พึงพอใจพระองค์ก็มีมาก ธรรมดาไม่ว่าเขาไม่ว่าเราใช่ไหมล่ะ มันก็หาก เป็นแบบนั้น ผู้มีความเคารพอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผู้ที่ไม่เคารพอยู่แล้วก็ต้องถากถางหาวิธีการที่จะทำลาย จนเห็น เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมือง ในพระพุทธศาสนาในสถาบัน แต่หลวงปู่หลวงตาโลกนี้ไม่เคยเป็น เคารพก็คือเคารพ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมา ทำให้มีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ พวกเราอยู่ยังไง พระจะอยู่ยังไง มันก็เหมือนประเทศอื่น อยู่ด้วยความลำบาก อยู่ใต้ตัวบทกฎหมาย ไปแหล่ไม่ไปแหล่ ไม่รู้ว่าเขาจะโค่นวันไหน แต่ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา และทำไมพระเราจึงอัปรีย์แท้ สิ่งไหนที่ถูกต้องตามธรรมวินัย ตามธรรมวินัย ทำไมจึงไม่ทำ สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องพากันทำดีนะ เรี่ยไรบ้านนั้นบ้านนี้บ้าง ซองเขียวซองขาวบ้าง ประกาศจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยบ้าง สารพัดที่จะทำ อวดอุตริว่าเป็นผู้วิเศษบ้าง ทำเครื่องรางของขลังขายว่าข้าพเจ้าเลิศ ข้าพเจ้าประเสริฐ เหมือนกับเหยียบย่ำทำลายพระพุทธศาสนา เหมือนกับเหยียบย่ำทำลายศาสดาของตัวเองคือพระพุทธเจ้า อย่างนั้นก็อย่ากราบอย่าไหว้ พระพุทธเจ้าเลย พากันตั้งตนเป็นศาสดาเองดีกว่า ทั่วโลกดินแดงก็เป็นอย่างนั้น ในประเทศไทยที่กี่สำนักล่ะ เฉยไม่เข้าไปดูแลกันนะ ยกย่องสรรเสริญกันด้วยว่าเป็นผู้พิเศษ เจิมหน้าเจิมตาเจิมนั่นเจิมนี่เป็นผู้พิเศษแล้ว รุ่นนั้นรุ่นนี้ ออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกชุดรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นผู้วิเศษแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้วิเศษ พระพุทธเจ้าออกเหรียญไหมล่ะ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินั้นก็เพื่อลูกเพื่อหลาน ให้อ่อนน้อมถ่อมตนประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเพื่อเป็นเนื้อนาบุญของโลก ตามที่พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม ที่พวกเราไม่ยอมฟังนี่ ทำอะไรก็ทำไป อยากจะทำนั่นก็ทำ พระเราก็เลยเลอะเทอะจมดังที่เห็น แต่พระโลกนี้ไม่ทำ เห็นไหมล่ะ ไปตามท้องถนนมีแต่พระขับรถเล่น ออกรถใหม่ออกรถหรู แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ขับเล่นชาเล้งนู่นนั่น ดูแล้วมันงามไหมล่ะ แต่จะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติแม่ขับรถสมัยก่อนไม่มีรถนี่ แต่พระพุทธเจ้าเขาวาง หลักธรรมหลักวินัยครอบไปหมด สิ่งที่เป็นโลกปัจจโลกติเตียน การที่ไม่สมควรเป็นอาบัติทั้งนั้น แต่ว่าจะบอกอาบัติอะไรก็แล้วแต่คณะสงฆ์ สมควรไหมล่ะ มันก็ไม่สมควร ไอ้บัตร ATM เข้าไปกดเงิน อยู่ในตู้ ATM เต็มกันอยู่ สายบ้านก็เป็นสายป่าก็เป็น เสมอกันด้วยเปรตด้วยผี เสมอกันด้วยกิเลสตัณหาอยากเสมอกันด้วยมหาโจรปล้นศาสนา สิ่งที่ได้ดีไม่ทำ ไม่ระลึกถึงเลยว่าพระพุทธเจ้าสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน กว่าที่จะนำหลักธรรมะคำสอนมาสอนพวกเรา พวกเราเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสหรือไม่ หรือเป็นมหาโจรปล้นศาสนาเอาพิจารณาเอา เต็มโลกเต็มสงสาร ไปไหนก็ตะกรุดดีตะกรุดเด่นลูกประคำเลิศว่ากันไปเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้เลือดกุมารทองดีนางกวักนางไฟดีรักโยมดีว่ากันไปสารพัด เลอะเทอะไหมล่ะเลอะตุ้มเป๊ไหมล่ะ แม้พระองค์ในหลวงแต่ละยุคแต่ละพระองค์ท่านดูแลปกป้อง ท่านก็สงบ เสงี่ยม เพราะไม่อยากทำลายพวกเรา ที่เป็นชาวพุทธ ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งนี้ พระองค์ก็เชื่อ ไม่มีคำว่าที่จะทำให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์นั้น ต้องรักแคะรักคาย ภายในหัวใจตรงนั้น องค์ในหลวงร.9เป็นราชาพระมหากษัตริย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด เราจะหาเหมือนพระองค์ในหลวงร.9ไม่มีอีกแล้ว วันนี้ถือว่า เป็นวันคล้าย วันสวรรคตของพระองค์ หลวงปู่นี้จำตลอด ระลึกตลอด จะเป็นเช้าสายบ่ายเที่ยงกลางคืนกลางวันหรือตลอดถ้าถึงวันสำคัญสำคัญ5 ธันวาสมัยก่อน ในที่5 ธันวาเราก็ยังระลึกถึงที่เรานี่ไม่มีอะไร กฐินก็ไม่มีผ้าป่าก็ไม่มี เก็บหอมรอมริบ ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ลูกเก็บรักษาไว้ เรายังคิดที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติที่วัดอีสาน แล้วคนในบ้านเป็นยังไง ผู้นำเป็นยังไงล่ะ มีความเคารพไหมล่ะ มีความต้องการไหมล่ะ เคารพสถาบันไหมล่ะ พอเราจะเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์หาเรื่องเราด่าเราเหมือนหมูเหมือนหมาตัวหนึ่งนี่แหละ นี่ความเคารพ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการเราก็ไม่สามารถทำได้ เก็บหอมรอมริบได้เงิน100,000ที่ที่จะใช้เงินแสนนั้น บูรณะปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซม หอเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ในหลวงร.9ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่บ้านหัวนาคำเนี่ย ขอนแก่นก็มีแค่นี้ มีที่ไหนล่ะมีที่นี่ที่เดียว ทางราชการก็เฉย ทางจังหวัดก็เงียบ คณะอบต.ไม่ได้เงียบ เขียนไปแล้ว เขียนขอแล้วเข้าไปอำเภอแต่ก็เงียบไปเลย ไม่มีใครว่ายังไง เฉยกัน หรือพอกัน เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเราไม่เล่นการเมืองนะแต่เราพูดถึงเรื่องความเคารพพระองค์ในหลวงร.9ท่านทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาตลอดตลอดตลอดจนวันที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย จึง เปรียบเสมือนหัวใจของคนในประเทศไทยแตกสลายในวันนั้นเหมือนกับวันนี้13 ตุลาคม เราไม่เหมือนหมู่นะ ถ้าได้เคารพใครแล้วเราสุดโต่ง ถ้าได้เกียรติใครแล้วเราก็สุดโต่ง เราเสียดายว่าเราไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ที่จะไปทำให้หอเฉลิมพระเกียรตินั้นสว่างไสวขึ้นมาเหมือนตั้งแต่ก่อน ทรุดโทรมอย่างนั้น ฝนตกมาก็รู้ว่า เป็นที่อาศัยของพวกมด เป็นที่อาศัยของพวกนก มูลนกขี้นกเต็มเลยนั่น เอารถ10 ล้อไปขนก็คงจะเต็มรถ10 ล้อนั่นแหละ มีใครเข้าไปดูไหมล่ะ พอเราก็ไปดูแลก็หาเรื่องเรา ก็แสดงว่า คนบ้านนี้ไม่มีความเคารพในสถาบันราชาพระมหากษัตริย์หลวงพ่อกล้าพูด ใครจะเถียงก็เถียงใครจะค้านก็ค้านใครไม่พอใจก็แล้วแต่เราไม่เข้าไปก้าวก่าย เราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว แต่เราทำเพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อศาสนาเพื่อสถาบัน ถ้าไม่มีสถาบันคุ้มหัวพวกเราล่ะ พวกเธอจะอยู่ยังไง ก็เหมือนประเทศอื่น ต้องอยู่ด้วยความลำบากไม่เป็นอิสระ ประเทศไทยอิสระที่สุด เป็นประชาธิปไตยที่ดีที่สุด ประเทศอื่นไม่เป็น ดูที่ ประเทศอื่นที่บอกว่าเป็นประเทศที่มหาอำนาจ ลูกทำงานลูกได้เงินไหม ลูกศิษย์เราอยู่ที่นั่นพูดให้ฟัง ทำงาน10,000อ้าวสมมุติได้เงิน10,000เขาก็เอาไปกินแล้ว 30% ทำสิ่งนี้ เขาก็เอาไปอีกแล้ว บางประเทศแบ่งคนละครึ่ง ประเทศไทยเรานี้สะอาดสะอ้าน ร่มเย็นที่สุด เป็นประชาธิปไตยที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด เพราะมีสถาบันราชามหากษัตริย์ปกป้องอยู่ ศูนย์รวมแห่งจิตแห่งใจของคนในประเทศ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคนในประเทศไทยหรือชาติไทย ที่อื่นมีไหมล่ะไม่มีไม่เห็น แต่แค่นี้พากันทำไม่ได้ เพียงหอเฉลิมพระเกียรติเล็กๆนี่ บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมไม่ได้ สมควรที่จะมุดแผ่นดินหนีได้แล้ว ออกมาหน่อยก็เอาแล้ว ผู้นั้นก็แต่งกายแล้ว ใส่ชุดนั้นใส่ชุดนี้ถ่ายภาพพอได้ภาพไปอวดกัน มีใจ ที่เคารพประเทศชาติไหม มีใจที่เคารพและเทิดทูนสถาบันไหม อยาก สร้างภาพแค่นั้นแหละ พอเราจะทำถนนหน่อยก็หาเรื่องมาแล้ว ก็ทำด้วยจิตอาสาเนี่ย เราทำเพื่อ ประเทศชาติ เพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเราไม่ทำเพื่อเราเดี๋ยวเราก็ตายเท่านั้น มีปัญหาแล้วจะทำถนนก็ไม่ได้ จะบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติก็ไม่ได้ รกร้างอยู่อย่างนั้น น่าเกลียดไหม เป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน หลวงพ่อกล้าพูดนะ ใครจะค้านก็ค้าน ถ้าพวกเธอค้านก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่มนุษย์แหละ พวกเธอเป็นสัตว์เดรัจฉานแหละ เราคิดที่จะ ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองก่อนที่เราจะตาย ผู้นำก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ปัตตาสีตาสา จะรู้เรื่องอะไร รู้แต่เรื่องส่วนตัว ทำยังไงกูจะได้ดี ทำยังไงกูจะเด่นกูจะดังไม่ได้คิดถึงส่วนรวมเลย พอเกิดเรื่องขึ้นก็ไปถ่ายภาพพอที่จะได้ภาพอวด โลกอวดสงสารโชว์ว่าข้าพเจ้ารักประเทศชาติบ้านเมือง เทิดทูนสถาบัน เฉพาะภาพแต่ใจมีไหมล่ะ เราจะมีอะไรกฐินก็ไม่มีผ้าป่าก็ไม่มี เก็บหอมรอมริบลูกเอามาทำบุญคนละเล็กคนละน้อย ช่วยกันคนละนิดละหน่อย ลูกเขาก็เก็บไว้เนี่ย มีเงินอยู่100,000ช่วงนั้นเรามีเงินอยู่100,000ลูกเขาฝากมา ก็ไปวัน พันเลิศนี่ลูกของนี่ แม่สูนี่นะ รวบรวมกันทำ อะไรล่ะพระป่าเล็กๆอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นู่นน่ะ พอตอนนั้นเราจะซื้อที่ เพื่อต้องการสร้างวัดอยู่ที่อนุสรณ์สถานบ้านโนนบ่อแดง ตกลงราคาเรียบร้อย 120,000 บาท เพราะเป็นที่ที่จะสร้างวัดได้ ก็หลายไร่ก็ประมาณ10 กว่าไร่นี่แหละ แต่เขาจะขายทิ้งเพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำ เราก็เลยว่าถ้าจะขาย ก็จะซื้อแต่ไม่มีเงินนะถามลูกทาง นอร์เวย์ก่อนไพวันพันเลือก็เลยรวมหมู่รวมพวกมาสร้างบุญสร้างกุศล รวมกันแล้วได้เงิน 120,000 บาท ถ้าจะไม่ผิดนะ พอมาถึงปั๊บเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ขายแล้ว ลูกก็ไม่ขายแล้ว แบ่งสรรปันส่วนขายก็ขายอยู่นิดนึง พอทำห้องน้ำได้นี่แหละ เราก็เลยไม่ซื้อ เมื่อไม่ซื้อเงินจำนวนนั้นของลูก เราก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาโทรไปบอกกันว่า เขาไม่ขายที่แล้วนะลูก พอดีตชด.เขาต้องการสถานที่ที่เรียกว่า ลานรวมพล สถานที่ตรงนี้องค์พระเทพเสด็จมาหลายครั้ง แต่ดูที่เล่น ไอ้ที่นั่งเล่นไอ้ที่ไอ้ ลาน สนามฟุตบอลสนามอะไร เละตุ้มเป๊ะหมด ใช้งานไม่ได้ ไม่สามารถรวมไพร่พลได้ ต่ออำนาจ สมัยนั้น อยู่ที่ตชด.บ้านพระนครนี่ ก็เลยขอโอกาสมาขอโอกาสหลวงปู่ เพื่อ จะเอาหินเอาดินแล้วก็เทคอนกรีตจนถึงปัจจุบันลูกก็เห็น ชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าหัวหินรวมกันรถฟรี10 ล้อฟรี จ้างเฉพาะรถแมคโครขุดดิน ลูกลองคิดดูนะ เงิน 120,000 บาทของไพวันพันเลิศลงที่จุดนั้นควักกระเป๋าเพิ่มไปอีกแต่ละคนในค่าน้ำมัน ค่ารถ ของใครของมันช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็ลงคอนกรีตแล้วก็เป็นจิตจลักษณะจนถึงปัจจุบัน ลูกก็เลยขอโอกาสทำป้าย ลายเส้นไว้ ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว คงจะลืมเลือนไปตามกาลเวลาแห่งโลกพระไตรลักษณ์ญาณ แต่สิ่งหนึ่งหลวงปู่ไม่เคยลืมก็คือการสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพระศาสนาและสถาบัน แค่นี้ทำไม่ได้ น่าเกลียดไหม หอเฉลิมพระเกียรติไม่ได้ใหญ่อะไรเนี่ย แล้วทำไมจะต้องพากันทำลายล่ะ ก็จะถามว่าหัวหน้าคำนี่ เป็นมนุษย์หรือไม่ หนึ่งเดียวในจังหวัดนี่ จิตใจมันทำด้วยอะไร 5 ธันวา เราก็ไปทำความสะอาดก็หาเรื่องมาแล้ว